Hi student กลับมาพบกับ teacher อีกแล้วนะคะเด็กๆสำหรับวันนี้ teacher จะพาเด็กๆไปเรียนรู้ตัวเลขเหมือนเดิมค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้ตัวเลขกัน เดี๋ยวเราไปท่อง conver กันก่อน โอเคไหมคะ โอเคแล้ว let's go.
Good morning.
Good morning, teacher.
Good morning.
Good morning, teacher.
Good morning สวัสดีตอนเช้า Good morning สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ เป็นการทักทายนะคะ แปลว่าสวัสดีค่ะ ต่อกันที่ลับสมองเลยนะคะ เด็กๆ ลองสังเกตดูภาพต่อไปนี้ให้ดีๆนะคะว่ามีตัวอะไร แล้วมีทั้งหมดกี่ตัว ดูให้ดีๆนะคะ แล้วมาตอบคำถาม teacher ค่ะ
กระต่ายมันกระโดดพับพับ มันชอบกระโดดสลับขึ้นลงขึ้นลง ทำหูยาวๆชี้ตรง กระโดดขึ้นลงพับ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  แครอทนั้นมีประโยชน์และเป็นของโปรดของเจ้ากระต่าย
เราดูสารคดีจบแล้ว เดี๋ยวเราไปตอบคำถามกันเลยนะคะ ตัวอะไรชอบกระโดดกระโดด หูยาวๆ กินแครอทเป็นอาหารคะ ระหว่าง rabbit กระต่ายกับ T tiger เสือ คิดนะคะ ช่วยกันตอบค่ะ พร้อมๆกันเลย ถูกต้องค่ะ เจ้ากระต่ายนั่นเอง Number two ข้อที่สอง Rabbit กระต่าย มีทั้งหมดกี่ตัวคะ ระหว่าง สาม ตัว กับ สี่ ตัว ช่วยตอบหน่อยค่ะ ติ๊กตอก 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 ถูกต้องนะจ๊ะ สาม ตัวนั่นเอง three สาม โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้ตัวเลขกันเลยนะคะ แต่ก่อนที่จะไปเรียนเรามาช่วยกันร้องเพลงหน่อย ดีไหมคะ เริ่มเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ห้า หก เจ็ด มีทั้งแปดและเก้าสิบ มีทั้งแปดและเก้าสิบ ลันลันลา ลันลันลาคราวนี้เราไปนับเป็น อ๋อ ร้องเป็นเพลงภาษาอังกฤษกันบ้างนะคะ one two three four one two three four five six seven five six seven eight nine and ten eight nine and ten ลันลันลา ลันลันลา โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปนับตัวเลขกันนะคะ one to ten ค่ะ ตัวเลขที่เด็กๆเรียนมาแล้วนะคะ พร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วช่วย teacher นับและมองหาตัวเลขด้วยนะคะ ตัวเลขมันจะโผล่ขึ้นมาค่ะแถวๆนี้ ดูสิคะว่าจะโผล่มาจากตรงไหนบ้าง หันซ้ายหันขวา ปิ้ง ขึ้นมาแล้วค่ะ one หนึ่ง อีกหนึ่งรอบค่ะ one หนึ่ง เก่งมากๆค่ะ เลขสองอยู่ไหนเอ่ย มองหา ตรงนี้ค่ะ two สอง again please two สอง เก่งมากๆเลย ตรงนี้ค่ะ three สาม three สาม เรียกว่า four สี่ อีกหนึ่งรอบนะคะ four สี่ ถัดไปค่ะ หันไปข้างหลังค่ะ นู่น five ห้า again please five ห้า เก่งมากๆเลยค่ะ โอ้ลมก็แรง โอ้โห เด็กๆ มองขึ้นไปบนท้องฟ้า เลขหกหล่นตุ๊บลงมาค่ะ six หก six หก เก่งมากๆเลย ถัดไป เอ๊ะเลขเจ็ดอยู่ไหนนะ มองมองค่ะ มองมองค่ะ มองค่ะ อุ๊ย เจอแล้วค่ะ seven เจ็ด seven เจ็ดเก่งมากค่ะ eight แปด eight แปดเก่งมากๆค่ะ nine เก้า nine เก้า ตัวสุดท้ายแล้วนั่นก็คือเลขอะไรคะ นี่เลยค่ะ อยู่ตรงนี้ ten สิบ อีกหนึ่งรอบค่ะ ten สิบ วันนี้เด็กๆได้นับตัวเลขไปแล้วนะคะหนึ่งถึงสิบ เดี๋ยว teacher จะพาเด็กๆไป ทำแบบฝึกหัดนะคะ แต่จะทำไปในหนังสือ หนังสือเล่มไหนดีนะ มองให้ดีๆ เดี๋ยวเด็กๆไปหยิบหนังสือเล่มนี้ขึ้นมานะคะ เดี๋ยว teacher จะให้เด็กๆเปิดไปหน้าไหน ลองดูนะคะ นี่เลย เล่มนี้เลยเด็กๆหยิบหนังสือขึ้นมานะคะ แล้วรอว่า teacher จะให้เด็กๆเปิดหน้าไหน พร้อมแล้วไปเลยค่ะ
หนังสือหนูน้อยคนเก่งนะคะเด็กๆ เด็กๆค่อยๆเปิดไปนะคะ Open your book เลยค่ะ เปิดเจอหรือยังคะ ใครที่ยังไม่เจอให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยเปิดนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำไปพร้อมๆกันค่ะ ก่อนที่จะทำเดี๋ยวเรามาฝึกนับเลขกันอีกรอบนะคะ ให้เด็กๆชี้และพูดตาม teacher นะคะ เลขหนึ่ง one หนึ่ง เลขสอง two สอง two สอง เลขสาม three สาม three สาม เลขสี่ four สี่ four สี่ สุดท้ายนะคะก็คือเลขห้า five ห้า again please five ห้า ให้เด็กๆโยงเส้นจับคู่ตัวเลขที่เหมือนกันนะคะ เด็กๆดูตัวอย่างก่อนนะคะ เริ่มที่เลขหนึ่งเลยนะคะ เลขหนึ่งเพื่อนของเขาอยู่ตรงไหนคะ เด็กๆลองมองหา มองหาสิคะเจอหรือยัง ถ้าเจอแล้วเด็กๆโยงเส้นแบบนี้นะคะ เด็กๆคนไหนโยงเส้นเสร็จแล้ว ระบายสีตัวเลขด้วยนะคะ ระบายสีให้สวยงามเลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย